สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสมัครโปรเสริมนะครับดู YouTube ไม่อั้นของค่าย ทรูนะในราคา 59 บาทนะครับ59 บาทรวมภาษีเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ64 บาทนะครับผมโปรตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ ชอบดู YouTube แบบแรงๆนะครับผมแต่ไม่ได้ดูอะไรบ่อยๆนะครับไม่ได้ดูอะไรบ่อยๆขนาดนั้นนะครับผมก็จะเช็คยอดเงินก่อนดอกจัน1 2 3 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ผมมีเงินอยู่67 บาทนะครับผม67 บาทจุด28 สตางค์นะ อันนี้ผมจะมาสมัคร YouTube ราคา59 บาทนะครับรวมภาษีแล้วก็ประมาณ64 บาทนะครับผมดอกจัน900ดอกจัน3967สี่เหลี่ยมนะครับผมอันนี้คือรหัส การสมัครโปร YouTube 59 บาทนะครับจะได้เน็ตที่สามารถดู YouTube ได้เนี่ย 7.5 กิกะไบต์นะครับ ไม่ใช่เน็ตไม่อั้นนะครับมันได้เฉพาะแอป YouTube อย่างเดียวนะครับผมกดเลยโจ๊ะ กรุณา รอรับ SMS ยืนยันนะครับ มาแล้วนะครับ SMS ดู SMS กันหน่อย การสมัครโปรณปัจจุบันนี้นะครับมันก็จะได้เงินคืนเข้าที่ True Wallet นะ แต่ว่ามันเอาไปจับจ่ายใช้สอยไม่ได้นะครับต้องเอามาสมัครอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเงินคืนนะมีอายุ120 ชั่วโมงนะครับผม นี่ครับ แพ็กเกจ YouTube 7.5 กิกะไบต์นะครับผมสามารถใช้งานได้30 วันนะ กิกจากกสทช.อันนี้ผมรับสิทธิ์ไปแล้วนะครับผมก็ไม่สามารถรับอีกได้นะนี้ผมก็จะมา เช็คยอดให้ดูครับว่าผมมันโดนหักไปเท่าไหร่ เมื่อกี้มี 67.28 นะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือ4 บาท 4.15 ก็ประมาณ64 บาทนะครับ63 บาทนิดๆนะเกือบ64ก็ตีไป64 บาทนั่นแหละ คราวนี้ผมก็จะมาเล่น YouTube ให้ดูกันเลยนะครับว่ามันเร็วแรงทะลุนรกแค่ไหนนะครับ ก็อยู่ที่อุปกรณ์มือถือด้วยนะครับผมถ้าอุปกรณ์ใหม่ๆมันก็จะเร็วปุ๊ดป๊าดนะอันนี้ของผมเป็น J7 นะมันก็เป็นเครื่องเก่าและ CPU มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ กันเนาะเอาของทอแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมจะตั้งความละเอียดเอาไว้ ก็มาดู720กันเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ มือถือของผมมันไม่ค่อยแรงนะ เพราะมันเป็น J7 นะครับ ถ้าคนที่มีมือถือที่มันแรงๆนะครับ มือถือรุ่นใหม่ๆนะ มันก็จะเร็วกว่านี้นะครับ เพราะว่า CPU การประมวลผลต่างๆเนี่ย มันก็จะรวดเร็วทันใจนะครับ อันนี้มันโบราณและโอ้ เชื่องช้าอืดอาดนะครับ ไอ้ที่ผมสมัครโปรโซเชียลแบบนี้นะครับ โปรโซเชียลสำหรับดู YouTube โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าที่บ้านผมมี Wi-Fi อยู่แล้วนะครับ ผมก็ใช้ Wi-Fi เล่นนะ แล้วก็เวลาผมอยู่ข้างนอกเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรหนักๆมากมายนะครับ เกมผมก็ไม่ได้เล่นนะ แล้วผมก็ต้องการความเร็วของ YouTube นะครับ ในบางเวลานะในบางเวลานะ ต้องการให้มันแบบ แรงๆไปเลยนะครับผมเลยสมัครโปรนี้นะครับผม แต่คนที่ชอบดูมาราธอนนะ ชอบดูแบบ ทั้งวี่ทั้งวัน หรือว่าเปิดให้เด็กให้ลูกให้หลานดูอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าโปรนี้มันจะไม่เหมาะเลย เขาจะให้มาแค่ 7.5 กิกะไบต์เท่านั้นนะครับ พอหมดจาก 7.5 กิกะไบต์เนี่ย มันก็จะถูก drop speed ลงนะ เหลือ 128K นะครับผม ซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่ความเร็วค่อนข้างจะต่ำมากๆนะครับผม ไม่ได้บอกให้ทำตามนะครับ ไม่ได้บอกให้มาสมัครกันนะครับ ถ้าชอบแบบดูมาราธอนนะครับ ก็สมัครโปร เน็ตที่ไม่อั้นนะครับ เช่นโปร 10 เมก โปร 4 เมก 1 เมก 2 เมก อะไรพวกนี้นะครับ อย่ามาสมัครแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะเล่นได้แค่ YouTube อย่างเดียวนะครับผม ก็เอาไปดัดแปลงใช้ให้เหมาะสมกับตัวเรานะครับผม ตอนนี้ห้องผมมืดมากๆเลยนะครับ อันนี้ผมต้องใช้ไฟช่วย เพราะว่าข้างนอกฝนมา โหมืดตึ๊บเลย มามืดตึ๊บเลยนะครับ อันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า